สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลินจะให้ดูรังแบบสไลด์ที่ลินใช้ เอ่อ เก็บน้ำหวานขนเงินกันนะคะ นี่ มองเห็นไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้โต๊ะ เปิดดูด้านใน นี่ค่ะ เวลาเก็บน้ำหวานก็จะปลดตัวล็อกด้านนี้ ก็จะสไลด์ออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ไปเก็บน้ำหวาน ก็ลด อัตราการตายของตัวงานนะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วก็เอาเข้ามาเก็บเหมือนเดิม ก็ล็อกตัวนี้ค่ะ ก็ล็อกตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นสองช่องอย่างนี้ ลินจะเผา เวลาเราจะใช้ลินก็จะเผาไร้ความชื้น เรียบร้อยค่ะ เผาด้านในแล้วนะคะ เนี่ยก็ทำการแยกขยายมาจากกล่องแม่พันธุ์ เราก็เอามาใส่ในนี้เพื่อที่จะทำเป็นกล่องเลี้ยงเพื่อเก็บน้ำหวานได้เลย ลินก็จบคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตามไปดูว่า รังสไลด์ตัวนี้ที่ลินเลี้ยงน้องไว้แล้วเป็นยังไงนะคะ จะเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ